สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์ วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาดูต้นข้าวนะครับกำลังเจริญเติบโตสวยงามมากทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้ดูแลต้นข้าวของเราอย่างไรบ้างสวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนครับ
เล่นชื่อเพชรจ้ะ
อ่าพี่เพชรนะพี่เพชรครับตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
จ้ะ ตำบลบึงบัวอำเภอวชิระจังหวัดพิจิตรจ้า
อ่าวชิระพิจิตรนี่เองนาข้าวของพี่เพชรเนาะ
จ้า จ้า
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบสามไร่จ้า
สิบสามไร่แล้วรอบนี้ปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
พิษณุโลกสองจ้า
อืมพิษณุโลกสองนะครับตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามอาทิตย์จ้ะ
สามอาทิตย์แล้ว
จ้ะ
สวยไหม
สวย
อืม
เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนี้เอง
อ๋อเพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี้เอง
จ้ะ
แน่นอนครับต้องมีของดีใช้อะไรอยู่
จ้ะใช้โฟร์ทรีอยู่จ้ะ
อ่าเอาโฟร์ทรีมาใช้ฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
จ้ะ ฉีดไปครั้งหนึ่งพร้อมกับยาคุม
อืมพร้อมกับยาคุมเลย
จ้ะ
ดังนั้นถามเลยครับเอาโฟร์ทรีมาผสมกับยาคุมเนี่ยฉีดไปแล้วมันเป็นยังไง
ข้าวก็ต้นต้นโตอย่างเงี้ยจ้ะข้าวไม่โทรม
อืม
จ้ะ
นะข้าวไม่โทรมเนาะ
จ้ะ
อ่าก็ถือว่าเป็นข้อดีก็คือการเริ่มต้นครั้งที่หนึ่งสามารถเอาโฟร์ทรีผสมร่วมกับยาคุมหญ้าได้เลย
จ้ะ
อ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคุมแห้งเนาะอ่าข้าวไม่งานไม่เหลือง
ไม่งั้นไม่ดี
อ่า นะครับ การเจริญโตของข้าวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไหมแบบนี้
ดีดีจ้ะ
อืมนะครับ คิดว่าถ้าข้าวเขียวเจริญเติบโตดีๆแบบนี้นะน่าจะได้ลดปุ๋ยไหม
ก็ใช้ไปห้าลูกปกติใช้ไปหกลูก
อ๋อก็เริ่มลดปุ๋ยแล้วเนาะ
รอบการลดปุ๋ย
อ่านะครับแล้วเอาโฟร์ทรีมาใช้เนี่ยสิบสามไร่เนี่ยนะครับ กี่ไร่นะ
สิบสามไร่
สิบสามไร่เนาะหมดโฟร์ทรีไปเท่าไหร่ละถึงซองเนี้ย
ซอง เหลือเหลืออยู่เหลืออยู่ถังนึง
อ๋อ
ใส่ไปแค่สามถังเนาะซองนึงมันใส่สี่ถังไม่ใช่เหรอ
เอออ๋อก็ก็ยังเหลืออยู่
อ่าใช่ จ้าเหลืออีกถังนึง
อ่าก็แสดงว่ากว่าจะเก็บเกี่ยวนี่ก็หมดแค่นิดหน่อย
จ้ะ
อ่านะครับก็ถือว่าได้ลดต้นทุนหรือยัง
ใช่ลดอยู่
อืม
จ้ะ
แล้วข้อดีของการเอาโฟร์ทรีมาฉีดพ่นเนี่ย ความสมบูรณ์ความแข็งแรงของต้นข้าวเป็นไงครับ
ก็ต้นใหญ่ดีต้นอวบต้นสวยมีมีรอบนี้ได้ใช้ใช้ก่อนไอ้พร้อมยาคุมนะ
อืม อืม
ก็ดูถือว่าดีอยู่
อ่าโอเคอ่ะงั้นเอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลผลิตมากๆสำหรับแปลงนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็ต้องฉีดบำรุงไปเรื่อยๆพร้อมกับการใส่ปุ๋ยแต่แน่นอนลดปุ๋ย
ใช่ ใช่จ้ะ ลดปุ๋ย
อ่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงครับของพี่เพชรเรานะครับอยู่ในเขตอำเภอวชิระจังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ข้าวสักเท่าไหร่พิษณุโลกสองครับวันนี้ผมณัฐพงษ์
อืม
วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณพี่เพชรมากลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้ะ